สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับบุริมอีกแล้วนะคะ วันนี้บุริมก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูวิธีนวดเท้านะคะ
Channel
เพราะว่าเท้าแม่นะคะเนี่ยเท้าแม่นะคะ เพราะว่าเท้าของใครนะคะที่มันกระตุกนะคะ อันนี้มันจะกระตุกเองเนาะ มันจะกระตุกกระตุกกระตุก
ก็ออกร้อนมันออกร้อนแล้วมันก็กระตุก
เออ มันออกห่อนพี่น้อง มันออกห่อนแล้วมันกระตุก คือเวลานอนเนี่ยแม่บอกว่าไม่ได้นอนนะคะ เส้นมันจะกระตุกเองเนาะ เท้ามันจะดิ้นกระดุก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 เองนะคะ ถ้าใครเป็นแบบนี้เนาะ ปุริมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการนวดเท้านะคะ ว่าทำยังไงให้มันหายกระตุกกระตุกกระตุกนะคะ แล้วมันจะออกร้อนเนาะ มันจะหอนหอนแสบๆหอนหอนแล้วก็นอนบ่ได้มันก็ดิ้นดุบดับดุบดับดุบดับนะคะพี่น้อง ทีนี้ปุริมก็เลย อ่า พาแม่ไปหาหมอนะคะ แต่หมอก็บอกว่า มันมันเป็นที่เส้นว่าแม่
เส้นประสาท
เส้นประสาทนะคะ ทุกคนมันเป็นเส้นประสาท หมอก็ให้กินยา แต่มันก็ไม่หายนะคะ ทีนี้ปุริมก็เลยหาวิธีนะคะทำยังไง ก็เลยไปซื้อน้ำมันมวยนะคะ ทุกคนน้ำมันมวยนะ มันจะมีแบบหลอดแล้วก็แบบน้ำนะ แบบหลอดหรือแบบน้ำก็ได้นะคะ ทุกคนเอามานวดนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ขี่เดาไปด้วยค่ะพี่น้องขี่เดาไปว่ามันจะเศร้าว่าเศร้าเนาะ มันจะหายไม่หาย เพราะว่าเราไม่รู้จะรักษายังไง ทำยังไงมันก็ไม่หาย กินยาก็ไม่หาย ไปหาหมอแล้วก็ไม่หาย แต่วิธีนี้ก็ไม่หายนะนะคุณ
เจ็บทุเลา
มันไม่หาย แต่มันพอทุเลา แล้วมันก็นอนได้นะคะ มันช่วยให้นอนได้นะคะ แต่ก็ต้องนวดทุกวันหรือวันเว้นวันอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยเนาะ วันนี้บุริมก็จะเอามาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็มาเล่าให้ฟัง แล้วก็มาทำให้ดูด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มนวดกันเลยนะ เดี๋ยวเรามานวดกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันมวยนะคะ น้ำมันมวยแบบครีมนะ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะคะ ก็บีบใส่มือนะ แล้วก็ ทาลงไปเลยค่ะ ทุกคน ทาลงไปเลย เราเราทาใส่มือก่อนนะ แล้วค่อย ค่อยลูบนะคะ นี่มันจะได้ทั่วๆเนาะ อันนี้บุริมก็ดูวิธีตาม YouTube นะคะ ว่าเขาทวเขานวดกันยังไงนะ แล้วเราก็เอาเอามาทำเนี่ยทาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน นี่ดึงตรงนี้นะ ห้าครั้งสิบครั้งนะคะนี่ มันก็จะมีเส้นไปถึงตรงนี้เนาะ ตอนแรกๆที่นวดนะคะ ทุกคน วันแรกๆที่นวดอ่ะ เวลาเรานวดไปอ่ะ มันจะกระกระตุกด้วยนะ มันจะกระตุก กระดุกตามมือเรา อันนี้ ทาเยอะหน่อย แล้วก็นวดอย่างนี้นะคะ ไล่ไปตามเส้นตรงเนี้ย เล่นไปตามเส้นนิ้วนะคะทุกคน ถ้าใครที่เป็นเยอะๆก็นวดนานหน่อยนะคะ นวดจนเส้นอ่อนเลยนะ ครั้งแรกๆที่นวดนะคะทุกคน ปุริมนวดเป็นชั่วโมงเลยนะ นวดจนกว่าเส้นจะจะคลายตัวนะ นี่ร่องตรงกลางเนี่ยนะคะมันจะมีเส้น
ได้เวลา
แต่ถามถามถามแม่ด้วยเด้อถามเพื่อนด้วยเด้อว่าเพื่อนเจ็บไหมนะคะทุกคน เออถ้าเพื่อนบอกว่าสบาย นวดแรงได้แล้วก็นวดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนว่าเจ็บแล้วก็ค่อยๆลงเนาะ เนี่ยค่ะ นวดไปตามเส้นนี้ ห้าครั้งสิบครั้ง นะคะ นวดไปเลย หรือจะนวดนานๆก็ได้ เสร็จแล้วลิมก็จะนวดแบบนี้นะคะ ดึงออก แบ่งซ้ายขวา
ฝนตก ยัง
นวดตอนแรกๆนะคะทุกคน นวดไปนวดไป นิ้วกระดกนะ นึกว่าแม่ถีบเว้ย เอานวดไปนวดไปทำไมมันกระดุกกระดิก เขาบอกว่ามันดิ้นเองนะคะทุกคน สังเกตพอนวดไปเรื่อยๆ มันก็จะหยุดหยุดดิ้นนะคะ มันก็จะหยุดดิ้น นวดแบบนี้นะคะ เหมือนกับดึงเส้นให้มันขยายออกอย่างนี้นะ มัน ก็จะนวดอยู่แบบนี้เป็นชั่วโมงเลย ถ้าเป็นน้ำมันมวยนะ เป็นน้ำ อันนี้เป็นแบบน้ำนะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเยอะๆๆ อันนี้จะเป็นแบบน้ำนะคะทุกคน นวดดึงนะคะ นวดดึง เข้าได้ปะ ทำแบบนี้นะคะ นี่ใช้นิ้วดึงขึ้นไปอย่างนี้นะ
อืมทำอย่างนั้นอย่างนั้นเลย
ไปตามนี่นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย อ่ะ
อืม
แล้วก็ทำวนไปแบบนี้นะคะทุกคน ทำวนไปเรื่อยๆนะ
มันไม่เจ็บหรอกมันจะมีแห้ง
อ่า แม่บอกว่าไม่เจ็บนะคะทุกคน
อืม
สบายนิ้วสบายเทา
อืม้
อืม ทำให้นิ้วผ่อนคลายนะคะ นี่ เส้นที่มันหดตัวมันก็ขยายตัว นอนกลางคืนมันก็จะไม่ กระตุกกระตุกนะคะนี่
ครั้งแรกมันหนา
อืม
แขนตีนหนาปานกับ
อืม เลือด เลือดที่เท้ามันก็จะไหลเวียนนะคะ
อืม เลือดมันไม่แหลนมันรู้สึกว่าหนาแข็ง
อืม
นวดไปนวดมามันก็อ่อนแล้วก็นุ่มนวล
เสร็จแล้วก็นวดนี้นะคะ
นุ่มนวลแล้วมันหายกระตุก หายออกร้อน มีเวลานวดวันละครั้งยิ่งดี
มันก็จะหายแสบร้อน หายกระตุกนะคะ
อืม
น้ำพริก น้ำพริก โอ้ยพอกันที่
นวดแบบนี้ทุกวันทุกวันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะถามแม่นะคะ ทุกคนว่านวดแล้วเป็นยังไงนะคะ นวดแล้วเป็นยังไงแม่เศร้าออกฮ้อนปะ
นวดแล้ว ความออกร้อนมันก็เบาลง แต่ความกระตุกมันก็หายแต่ออกร้อนอยู่น้อยๆ
อืม อืม แม่บอกว่านะคะ ทุกคนถ้าปวดแสบปวดร้อน ปวดแสบปวดร้อนก็จะทุเลานะคะ เหลือน้อยลงจากแสบเยอะๆก็เหลือนิดนิดนึง แต่ว่าถ้าเส้นกระตุกน่ะก็หายกระตุกนะคะ ทุกคนก็หมั่นนวดทุกวันนะคะ
อืม
อืม
วันไหนไม่นวดมันก็จะมีอาการกระตุกขึ้นมาอยู่
อืม
แต่ไม่ร้ายแรงเหมือนเดิม
อืม ถ้าเราไม่นวดมันก็จะกระตุกเหมือนเดิมนะคะ ก็หมั่นนวดนะคะ ถ้าใครขยันก็นวดเองได้ก็เช้าเย็นนะคะ เช้าเย็นก็ได้ อืม ถ้าวันไหนไม่ค่อยนวดอะเส้นมันก็จะขอดเข้าอีกนะคะ แต่ว่าความปวดแสบปวดร้อนอะก็จะน้อยลงนะคะ ทำให้นอนหลับได้นะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ บุริมก็มาแชร์ประสบการณ์ในการนวดเท้านะคะ เท้ากระตุกนะคะ ออกร้อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวบุริมมีเทคนิคอะไรดีๆ ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับประสบการณ์หรือว่าอะไรที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ฝากกดติดตามช่อง พี พี เอ Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ